ในวันนี้เราจะมาคอสเพย์เป็นยามาโตะกันที่เธอเนี่ยขนานนามตัวเองว่าเป็นโอเด้งแหมโอเด้งจริงอะไรจริงเด้งดึงๆเลย แต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับผมจะไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ด้วยกันเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมกระทืบ Subscribe ให้ถึง 300,000 sub กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe กันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยฮะ ความรักเนี่ยก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ ก็เพราะว่าถ้ารักมัน error นะก็ต้องไปเติม Robux เอานี่ไปราวาบัคที่รักนั้นไม่ error อย่างแน่นอน มีบริการกด game pass กด gift map ต่างๆ อีกมากมาย ราคาที่ถูกสุดโหดจนรถต้องกระโดดลงน้ำ ที่ให้มาถึง rate 10ถ้าจะขนาดนี้แล้วแล้วก็ต้องรีบไปตำกันเยอะๆแล้วฮะมุง ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย เอาละครับผมตัดเข้าสู่นะครับผมช่วงคอสเพย์นะผมหรือเนื้อหาสำคัญในคลิปวิดีโอตัวนี้แล้วนะครับผมตามที่ได้พูดเนี่ยไว้ต้นคลิปเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคอสเพย์เป็นตัวละครอย่างยามาโตะนะครับผมหรือลูกชายหรือลูกสาวของไคโด <laughs> แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับผมบางคนเรียกลูกชายอย่างไคโดเนี่ยเรียกว่าลูกชายนะครับผมอย่างยามาโตะเองก็เรียกตัวเองว่าลูกชายเหมือนกันนะครับผมแต่ดูยังไงมันก็ลูกสาวบอกว่า <laughs> นะผมก็จะมาคอสเพย์กันในวันนี้นะครับผมแล้วเนื่องจากสาเหตุที่เราเนี่ยมาคอสในวันนี้นะครับผมเพราะว่า accessory เนี่ยผมของยามาโตะเนี่ยเรียกได้ว่าถูกปล่อยออกมาเยอะมากนะผมมันก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราเนี่ยจะแต่งตัวเป็นยามาโตะในคลิปวิดีโอตัวนี้หรือในวันนี้นะครับผมแต่มันก็ต้องมีบางชิ้นนะครับผมสารภาพตามตรงว่า <laughs> ณเวลานี้เนี่ยยังไม่มีปล่อยออกมานะผมมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับผมที่ยังไม่ปล่อยออกมานะเวลานี้นะผมแต่ก็เรียกได้ว่าหลักๆเนี่ยก็มาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทรงผมที่สำคัญมากเลยนะผมแล้วก็ตัวเขาของเธอนะผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรในเชือกนะครับนี่ก็จะเหมือนคล้ายๆของโอเด้งนะผมก็คอสเพย์ได้ทั้งโอเด้งแล้วก็ยามาโตะเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเคลียร์ accessory ของตัวผมกันเลยแล้วกันนะผม มาครับผมตอนนี้เนี่ยผมซึ่งต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าตัวละครยามาโตะเนี่ยใช้แบบว่า หลาย Robux พอสมควรเลยเว้ย <laughs> เป็นตัวละครหนึ่งที่กิน Robux เยอะมากนะผมใครที่แบบว่ามีงบน้อยเนี่ยก็อาจจะลองดัดแปลงดูเอาละกันนะผมยามาโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความสูง อันนี้ผมปรับไปรอเลยแล้วกันผมอาจจะมีอาการพูดที่เบลอๆหน่อยต้องขออภัยนะเพื่อนในส่วนตรงนี้เราเร่งทุกอย่างสูงหมดเลยนะผมเพราะว่านางเนี่ยจะเป็นคนตัวสูงแบบสูงลิ่วเลยนะผมแล้วก็มาเริ่มครับที่ชิ้นแรกเลยนะครับผมทรงผมเนี่ยเพียงแค่ 95 Robux จัดไปครับผมจัดไปนะครับผมจะไล่ซื้อทีละอย่างเลยผมซื้อไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเขานะผม70 Robux ด้วยกันผมที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับยามาโตะเลยนะผมเพราะว่านี้เขาก็เขียนว่ายามาโตะด้วยนะครับผมเนี่ยมันก็คงตั้งใจให้เป็นยามาโตะแหละ <laughs> ในส่วนของตัวเชือกผมก็100กว่า Robux อันนี้โหหลายร้อยเลยนะครับ นี่ก็จัดไปแล้วก็กระบองไคโดนะครับผมซึ่งกระบองตัวนี้เนี่ย มันมีเยอะนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยลองไปเลือกหากันนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนนะครับอีกอย่างผู้สร้างเนี่ยก็เขียนไว้เลยว่ายามาโตะนะครับผม and ไคโด ผมก็จะเป็นเอากระบองตัวนี้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้4ชิ้นหลักๆนะผมที่ออกมาณเวลานี้แล้วเรียกได้ว่าเหมือนนะครับผมต่อมาเนี่ยผมเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆและการไม่ fix นะครับว่าต้องเป็นต่างหูตัวไหนนะครับผมเพราะว่ายามาโตะเนี่ยต่างหูของเธอเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นห่วงนะครับผมก็จะมี2ตัวเลือกให้กับเพื่อนๆผมแต่ราคาเนี่ยเอาจริงก็เท่ากันนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากกว่าผมชอบ มันเรียกอะไรดีห่วงแบบมันดูสีอ่อนๆนะมันไม่ได้แบบทองจัดๆนะครับผมอันนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะผมแต่ส่วนตัวผมว่าอันนี้โอเคกว่านะครับออกมาเมื่อปีนู้นเลยครับปีที่แล้วก็จัดมาสำหรับต่างหูตัวนี้นะผมอันนี้ขอย้ำนะครับว่าเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะผมใครอยากได้ตัวไหนก็ลองเลือกซื้อกันดูนะผมก็จบไปแล้ว3อย่าง หลักๆประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะลองไปกดสวมใส่ดูนะผม ทีละอย่างเลยต่างหูนะครับปึ๊บกระบองครับตัวเชือกครับตัวเข่าครับและทรงผมนะครับผมก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ที่เป็นพ็อปตามนี้นะครับผมส่วนเสื้อผ้าเนี่ยมันหาได้ง่ายๆอยู่แล้วครับเพื่อนๆเพื่อน search ไปว่ายามาโตะยังไงก็เจอนะครับใส่ไปเรียบร้อยใช่ไหมในส่วนของหน้าตาเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะไปดูในส่วนของเสื้อผ้ากันเลยแล้วกันนะครับเสื้อผ้าเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องทำขายแบบหลายเจ้ามากเนี่ย <laughs> นะครับต้องเรียกได้ว่าคนทำเนี่ยแย่งกันขายแน่นอนนะเราจะ search ว่ายามาโตะนะครับผม ยามาโตะเขียนยังไงเนี่ยยามาน่าจะเขียนอย่างนี้นะยามาโตะผมเขียนตรงตัวเลยกันยามาโตะนะน่าจะเป็นประมาณนี้นะผม search มาครับก๊อปไปด้วยขี้เกียจพิมพ์อีก ยามาโตะก็เรียกได้ว่าเสื้อเนี่ยมีหลายรูปแบบมากให้กับเราได้เลือกนะผมก็จะมีตัวนี้แหละ1ตัวนะอันนี้นะครับปึ๊บนะเดี๋ยวผมจะลองเอาภาพขึ้นมาเปรียบเทียบนะครับผมความชอบส่วนตัวผมด้วยนะครับ หลักๆมันจะเป็นประมาณนี้ครับยามาโตะเดี๋ยวเราลองดูที่แบบว่าคนนิยมสิถ้าแบบตัวคะแนนโหวตเยอะเป็นไงมีครับ ยามาโตะไม่ขึ้นเลยครับล่าสุด ยามาโตะจะมีตัวนี้ตัวที่ได้รับคะแนนนิยมเยอะแหละครับปึ๊บนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอันเดียวกันใช่ไหมอันเดียวกันผมก็จะมีหลักๆ2อันนี้ให้กับเราได้เลือกนะครับอันนี้จะออกสีแบบขาวๆหน่อยนะอันนี้จะออกแบบ โอ้โหเหมือนเสื้อแบบผ่านศึกมาจริงๆเลยเพื่อนๆอันนี้ เลือกยากจริงส่วนตัวนะครับอันนี้อาจจะคะแนนแบบดาวเยอะนะครับผมแต่ผมให้กับอันนี้ว่ะ <laughs> ผมให้กับอันนี้ผมรู้สึกส่วนตัวชอบอันนี้นะครับผมก็จัดมาในส่วนของเสื้อตัวนี้ไม่ได้แปลว่า คะแนนดาวเยอะหรือคะแนนดาวน้อยเนี่ยมันดีไม่ดีนะผมอันนี้คือความชอบล้วนๆนะผมก็จัดมาผมแล้วก็กางเกงผมชอบมากเลยที่แบบแนบลิงก์เกงด้วย แล้วก็ซื้อมาผมเสื้อกางเกงเป็นเซตประมาณนี้นะผมแล้วก็เดี๋ยวไปที่อวตารอีกนิดนึงที่จริงมันน่าจะกดสวมใส่ตรงนี้ได้ปะไม่กดสวมใส่ไม่ได้มีแต่ delete แล้วก็ report item นะครับต้องมากดสวมใส่ตรงนี้ปุ๊บนะครับผมก็จะเป็นหลักๆประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราจะไปดูช่วง ใบหน้าหน่อยแล้วกันใบหน้าเนี่ยผมไม่ได้หาเตรียมไว้เลยนะเรามาหาสดๆนะครับในคลิปวิดีโอตัวนี้เลยแล้วกันในส่วนของตัวนี้ body ฮะเอา body แล้วก็ face นะฮะผม body face แล้วเราก็จะดูในส่วนของการอัปเดตล่าสุดนะครับผมใครที่แบบอยากลองแต่งตัวอะไรใหม่ๆเนี่ยเทคนิคที่ผมจะชอบใช้นะผมเวลาหาของมาทำคลิปเนี่ยผมจะดูการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมเพราะว่าดูอะไรที่มันเหมือนนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นดวงตาอย่างนี้ยามาโตะสีส้มนะผมจำได้ว่าตาของเธอจะออกส้มๆเหลืองๆประมาณนี้นะผม อ่ะหน้าตายิ้มแบบนี้ก็ได้นะผมนะครับอันนี้ลองเลือกๆไปก่อนนะแล้วค่อยไปแบบคัดอีกทีนึงหน้าตายิ้มแบบนี้ก็ได้นะอันนี้แบบแอบแซบบนยามาโตะไม่น่าจะทำหน้าอย่างนี้เลย <laughs> ยามาโตะไม่น่าจะทำหน้าอย่างนี้ อันนี้เหรอไม่ใช่นี่สีฟ้าไม่ใช่เลยนะผมผมว่าหลักๆมันก็น่าจะมีประมาณนี้นอกนั้นก็คือเก่าไปแล้วนะผมอันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆนะผมเพื่อนๆจะใช้หน้าแบบคลาสสิกเลยก็ได้คือแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับแล้วแต่เราจะเลือกเลยหน้ายามาโตะเนี่ยเธอจะมีแบบแววตาที่ค่อนข้างมุ่งมั่นนะผมอารมณ์คล้ายๆแบบลูฟี่ครับเวอร์ชั่นแบบมุ่งมั่นนะผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองหาดูแป๊บหนึ่ง ป๊าบ เดี๋ยวจัด ผมว่าน่าจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วนะครับก็จะได้มาประมาณนี้ด้วยกันนี่หน้าตายิ้มผมชอบนะครับหลักๆที่เราได้มาผมก็จะมี3ใบหน้าด้วยกันหน้าตานี้นะครับผมว่าอันนี้เนี่ยใกล้เคียงกับยามาโตะนะครับผมแต่มันจะดูแบบดุดันนิดนึงนะออกแนวดุดันนะผม อันนี้ดูแบบสดใสเอ้ยผมชอบนี่นะดูแบบยิ้มสดใสนะครับแต่มันก็ยังไม่ค่อยดูเป็นยามาโตะว่ะ <laughs> มันต้องเป็นดวงตาแบบสีส้มนะผมตอนนี้ผมกำลังดูภาพประกอบไปด้วยนะเพื่อนอันนี้ผมว่าขอคัดออกแล้วกันนะอันนี้คือขอย้ำว่าเป็นทางเลือกนะของใครที่ชอบแบบไหนก็เลือกเอาแล้วกันนะผมอันนี้ผมคัดออกแล้วกันนะหน้าตายิ้มแบบนี้ผมก็ชอบนะอุ้ยนี่ผมมีอยู่แล้วถ้าเกิดผมแต่งไปนี่คือไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ <laughs> แต่เอาด้วยความเหมือนนะอันนี้คือส่วนตัวย้ำว่าส่วนตัวนะผมชอบหน้าตาแบบนี้แต่มันจะออกแนวแบบแนวเป็นผู้ชายไปเลยนะเพื่อนเนี่ย ดวงตาสีส้มจริงๆไอ้ตรงที่เป็นสีส้มนะครับมันควรจะเป็นแบบกลมๆมากกว่านี้มันต้องมีความกลมมากกว่านี้อันนี้มันออกแนววงรีมันเลยดูหน้าตาแบบดุๆแทนนะครับแทนที่จะเป็นแบบยิ้มเฮฮาอะไรแบบนี้หรือว่าเราจะเป็นอันนี้เราหาเฮฮาอย่างเงี้ยยามาโตะแบบนี้ก็ได้นะครับผมว่า คิดไปคิดมาแล้ว <laughs> จริงๆส่วนตัวผมรู้สึกชอบอันเนี้ยนะครับ เพราะว่ายามาโตะยิ้มนะยามาโตะไม่น่าจะทำหน้าเก๊กแบบนี้ ลังเลว่ะส่วนตัวผมเอานี้แล้วกันนะอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะผมเราก็ได้มาสำหรับใบหน้าตัวนี้หน้าตานี้มันดูแบบดูเก๊กๆเกินไปเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมแต่งมาเรียบร้อยนะผม ปั๊บใส่หน้าตาตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวเราลองตัดฉากนะครับผมเข้าไปดูสักตัวแมปกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าใส่มาโดยรวมเนี่ยพอเข้าตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับผม
ฉันมาเพื่อจบสงครามครั้งนี้
พอเราตัดเข้าสู่นะครับผมตัวเกมนะครับผมหรือตัวแมปเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมต้องเรียกได้ว่ามีความเหมือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90% เลยอันนี้คือส่วนตัวผมให้คะแนนนะผมความเหมือนเนี่ยอาจจะมีแบบขัดช่วงตานิดหน่อยนะครับผมที่รู้สึกว่าเอ้ยณเวลานี้เนี่ยมันหาไม่ได้จริงๆนะผมแล้วก็ accessory ชิ้นหนึ่งนะผมที่ผมเนี่ยลืมแจ้งไปนะครับผมหรืออาจจะบอกแล้วว่า <laughs> จำไม่ได้นั่นก็คือปิ่นปักผมนะผมหาไม่ได้จริงนะผมปิ่นปักผมที่เป็นสีทองนะผมแบบในตัวอนิเมะนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยคอสเพลย์เร็วเกินไปหรือเปล่านะผมถ้าเกิดยังไงเนี่ยในเวลา ต่อจากนี้เนี่ยผมอาจจะอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยน่าจะมีตัวปิ่นปักผมออกมานะผมถ้าเกิดมายังไงนะครับผมหรือใน Roblox เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับผมแล้วผมเนี่ยไม่ได้บอกไว้ในคลิปวิดีโอตัวนี้เพื่อนๆนะผมก็สามารถส่งลิงก์เนี่ยไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยได้ดูกันด้วยนะครับผมสามารถร่วมแชร์ข้อมูลหรือแบ่งปันกันได้นะผมเพราะว่าผมเนี่ยหาไม่ได้จริงสำหรับตัวปิ่นปักผมนะครับผม ตัวปิ่นปักผมนะครับผมก็จะเป็นประมาณเท่านี้แล้วกันสำหรับการคอสเพย์เป็นยามาโตะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบายชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ
จะไม่หนีโชคชะตาแม้ยากเท่าไร เพราะเราไม่ได้เดียวดายเธอจะยังมีฉันยืนข้างกายตลอดไป แม้เธอพบเจอความฝันอันทรมาน